ครับตอนนี้เราถึงแล้วสวนป่าเชิงอนุรักษ์เขาไม้แก้วนะครับ อันนี้เป็นทางเข้า กลุ่มแรกนะครับ พี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่นวลครับ ครับ ผมแล้วก็
น้องพี
น้องพีสุดหล่อครับ
ลูกชายพี่นวล
พี่แม่กำปองใช่ไหมครับพี่
ได้ครับ
จำได้จำได้
เอ็ม พี เอ็ม ไฟ
สวัสดีครับพี่
ดิวอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ X
หลายคนเลย
วี สิบเอ็ด จัดเต็มครับวันนี้ ผู้ก่อตั้งทริป สวัสดีครับพี่โจ
หลายคน
น้ำหกเต็มรถ
อ๋อพี่โจนอนอยู่ในรถใช่ไหมพี่
ออกน้ำมาในรถน้ำหกเต็มรถ มานพอับดุลกาลีมานำทางให้ เอาแชมป์มานำทางให้วันนี้
มาคันเดียวครับพี่ อยู่อยู่ชลบุรีไหมครับ ชลบุรี
คนนะครับ กี่คนนะโอ๊ต
ใช่ไหม โดนเตะไปแล้ว อ่าไปไปเรื่อยๆนะความเร็วเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะว่ามันประมาณไหน
ยังพี่เต๋า
ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับก็จอด
อ้าวตายแล้วเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยแกตาย ลืมมาถุงมือตายแล้วเหรอ
เอาไปเอาไหมเอาคันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่
โอ้โหนี่ขึ้นเลย
โอ้โหเละเละเละ
ใส่
เละ เละ
ขูดโอ้โหทาง ไหนนี่ได้ โคนแล้วเริ่มมีโคนแล้ว เป็นไฟ โอ้โหตายมาก ตายเยอะมาก โอ้ สายเต็มเลยอ่ะ
นี้ป่ะ ครับ นี้นำไปเลยครับ
เป็นไงว่าแล้ว ลื่นอีกแล้วโอ้ มันโคลน นั่นไง โอ้
ตอนนี้ก็มีลูกหาบไหมครับ
โอ้
พี่ยกยกขึ้นมา
ผมนี่แหละครับสุดท้าย
ผมบอกให้
โอ้
ครับพี่กดปุ่ม
โห เหมือนหินบนน้ำตกอะ
ก่อนไม่ไหวแล้ว ขวาสุดขวาสุด ขวาสุดมาได้
แป้นจมเห็นป่ะ แป้นจม
โอ๊ตนึกถึงเขาโต้ไว้เอาไง
ผมก็จำไม่ได้
ใส่หน้ากากแม่ง
พี่โจ้ลงรูปในคลิปมานี่ smooth ขี่ได้ตลอดทางนี่นะ
เขาตัดออกไปเยอะ ในในคลิปตัดออกไปเยอะ
ตัดออกตรงนี้
ห้าร้อยเมตรสุดท้าย
เอายากๆมาโชว์ใครจะมา
เฮ้ยผมว่าตรงนี้
อีกหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ครับ
วิ่งวิ่งเนี่ยไปครับ
โอ้ ทิ้งขวดน้ำแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เหนื่อยจนทิ้งขวดน้ำไปเลย
เฮ้ยเรา
เรายังไม่ครบใช่ไหมครับ
เฮ้ยอันนี้ใคร
แสดงว่า
รู้จักเลย
ล่วงหน้าไปหนึ่งทีมแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
โทษหนึ่งสุดท้ายปะหรือว่ามี
พีเตอร์คนสุดท้ายครับ
สุดท้ายครับผม
อ๋อโอเคได้พักก่อนพักก่อน
ได้ครับพี่
เดี๋ยวไม่ใช่ตามหลังพีเตอร์ไม่คนไง
ที่ขี่มาแป๊บเดียวนี่รู้เลยเนี่ยว่ามันไม่เหมาะนะเนี่ย
มันมันไปได้มันไปได้เรื่อยๆครับแต่มันมันไม่มันรูดไม่ได้
ใช่
จะลื่นๆด้วย
ผมลงมาจากเชียงใหม่ครับผมก็ไปขี่เขาเลยอ่ะที่ปากช่องอ่ะ
โอ้น่าจะไปปากช่องก่อนแล้วค่อยลงเทพ
ผมว่าถ้าคุณแบงค์มากับผมสองคนเนี่ยคุณแบงค์ ถ้ามากับผมสองคนสงสัยไม่หยุดเลยใช้อย่างเดียวเลย ไม่รอกูด้วย
ที่จอดรถไม่หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงก็พี่โอ๊ตรับผิดชอบพี่โอ๊ตขี่เร็วและแรง
ครับ
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดดีกว่าผมมีบอล
อ๋อ
รอบเดียวพอแล้วไม่เอาละ
<laughs> รอบนี้รอบเดียวนะพี่
รอบเดียวพอแล้วไม่มาแล้ว
ครับ
ใส่ไม่ไหวแล้ว
มาแล้วครับ
โอ๊ตไม่รอผมเลยไปขี่อ้อมทำไมอ่ะ เนี่ยผมมาแล้วผมตามหาตั้งนานแล้วไม่ได้ไปไหนกันไม่ยอมมา
มาพี่ อันนี้โช้คมันนิ่มกว่า
ดูสภาพนะครับ
แต่ยางอันนี้โอเคกว่าอีกอีก
โอ้โห
step หนึ่ง
นี่เดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อน โอ้โห มันต้องมี นี่ครับ สภาพแต่ละคัน
ขี่มั่นใจกว่าอีกหน่อย
แต่ต้องไปทำโช้ค
อันนี้ลื่นปะเวลาขึ้นแบบ
ใช่
อันนี้รถ
ขึ้นแบงค์ อันนี้มันจะเกาะกว่า
เอ สิบแปด พี่โจนะครับ
หน่อย ขี่มั่นใจ
<laughs> คราวหน้าเอาอีกไหมพี่
ได้
คราวหน้าเอาอีกไหม
เหนื่อยชิบหาย
<laughs> พี่พี่หนุ่มเป็นไงบ้างครับ
สบายโอเคครับสนุกครับ ชิวๆเรื่อยๆ
เห็นรอยรอยรอยล้อรถ ไปไกลใช่ไหมไม่ไกลหรอก นิดเดียว
อ่ะพี่เต๋าหายไปไหนอ่ะ
ขวา เราขวา
ขวา ถ้าขวาจะไวหน่อย
ไม่ตัดไม่ตัดมันก็ตัด
ไม่ตัดผมโดดบ่อย
เออพี่นนท์ก็โดดได้นี่
ดิว
ได้เหรอ
จากจากคุณดิวครับขอบคุณข้าวต้มมัดช่วยชีวิต
แต่มันดีนะ
มันจะลงได้หรือเปล่า
ลงก่อนพี่ลง
โอเคไหมครับ
ครับ เป็นครั้งแรกแล้วที่เข้า ทางป่าที่แบบ
ครับถ้าต่อไปเขาไม้แก้วก็คือ ไม่ว่างแล้วครับ ติดงาน <laughs> เหมือนกัน
แบกแบกขึ้นเขา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。